มันเป็นกอเลยนะกอใครกอมันเลยเนาะ แล้วลากยาวด้วยนะเมื่อกี้ผมถอนดูโหลากยาวปึ๊ดเลย
ลากยาว
อันนี้20 กว่าวันใช่ไหมพี่ข้าว
30 33 34 วันวันนี้34
จาก 33 วัน ไม่หลอกนะ33 วันใหญ่ขนาดนี้นะ
จ้าจ้า
โอ้โหดู อันนี้ข้าวดีดก็เคยเยอะอยู่นะ
จ้า
อันนี้หมักลดลงไหมพี่ลดลงเยอะไหม
ลดลงลดลงลดลงเยอะเลย
ลด เยอะเลยนะ
อ่า
แล้วดูพี่มันแตกกอดีนะแน่นเลย
จ้า
หว่านเลสไปกี่รอบแล้วพี่
ผ่านไปรอบเดียวอะจ้ะ
หว่านเลสไปรอบนึง
เนี่ยรอบสองยังเหลืออีก ประมาณกะว่า40 กว่าวันก็จะหว่าน
อ๋อ40 กว่าวันจะหว่าน
หว่านไปตอน23 วันหว่านเลสไป
เออ โอ้โหอย่างใหญ่เลย40 ไร่
40
40 ไร่ โหดูต้นเดี๋ยวต้องซูม
ข้างบนนะไม่ค่อยมีดอกหญ้าข้าวดงข้าวดีดน้อย
อ๋อยิ่งข้างบนนู่นยิ่งเลี่ยมเลย
มี จากมีอีเกาะเนี่ยมันเยอะ
แต่ว่ามันก็เบา
แต่ก็น้อยลงน้อยลง
เบาลงเนาะ
จ้า
สวยไหมพี่ถามจริง
สวยอะเด็ก
แต่กอดีนะโอ
<laughs>
้ อันนี้หมัก TENDER แล้วก็หว่านเลส
จ้า
แล้วพ่นกิ่งทองกี่รอบแล้วพี่
กิ่งทองรู้สึกว่าตอน คุมเลน แล้วก็สองรอบจ้ะ
อ๋อพ่นกิ่งทองไป2 รอบ
ก่อนไว้ผมก่อนวันไปรอบ
เออ
ใส่ปุ๋ย
โอ้ย มันเป็นกอเลยนะกอใครกอมันเลยเนาะ
เป็นกอที่ถ่ายให้แม่ดูไง
แล้วลากยาวด้วยนะเมื่อกี้ผมถอนดูโหลากยาวปึ๊ดเลย
ยาวยาว ลากยาว
โอ้โหนี่ข้าว30 กว่าวัน มันเลยหัวเข่าแล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นป้าเดินลงไปเลยหัวเข่าแล้วอะ95โอ้ โหดูเขียว อันนี้เขาเรียกเขียวไม่ล่อแมลง คือข้าวดีดลดลง โอ้โหใบมันตั้งนู่นนู่นหลักฐานอยู่นู่น ปักอยู่ตรงนู้นนู่น อันนั้นหลักฐาน
มันก็มีไม่เยอะนะเรื่องเขาดีดอ่ะ
อืม
โอ้มันเบาเยอะเลย
แค่ส่วนนะ
โอ้เบามากเลย